สวัสดีครับพบกับช่องมานิตย์บ้านนานะครับทุกคน สวัสดีนะครับเร็ว
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรน้องน้ำอ้อยทำอะไรอยู่
ผักหดผักค่ะ
รดผักใช่ไหมน้ำตาลก็รดผักนะครับ เดี๋ยวมาดู นี่คือบรรยากาศตอนเย็นๆครับทุกคนอืม ครับพี่น้อง มีผักกั้นจอง แม่กำลังเก็บผักอ่าไปไปตักมันรถต่อ จะพาไปชมผักก่อน นี่เป็นผักกวางตุ้งดอกครับ ตรงนั้นเป็นมะเขือเทศนี่มะเขือเทศ
คุณครูแม่
มะเขือเทศนะครับ
อะไร
นี่
เฮ้ออกมา
กำลังออกดอก ไปไป นี่ นี่คนรดผักครับ คนหดผักนี่เล่นน้ำว่าวะ นี่เป็นผัก อีตูผัก
ไม่ค่ะฉันไม่ให้ถ่าย
ผักอะไรนะผักไอ
ผักอีตูค่ะ
อ่ารดรดรดแล้วรด อ่ารดผักไม่ใช่รดตัวเอง
เฮ้ยเดี๋ยวจะสั่นน้ำบ่ดี
อ่ารดรดรดตัวเองรดผัก รดผักรดผัก อ่า
แทงลงแทงลง
โอ้ย
แทงเออแทง
ไปเบิ่งฝั่งนู้นอันนี้เป็นเอียง
แม่มีน้ำตาล
ฟักทอง
สอนน้ำตาลว่าตรงแข้งลงแบบนี้
ไหนไหนเอออันไหนไหนแค่แบบนั้นเออนั่นแหละถูกแล้ว แต่ให้มันกระจายกว่านั้นก่อน
ถ้ามันหน่อยแล้วก็เทได้เลย
อ่า นี่ครับนี่เป็นผักเขียวปีเนาะ นี่เป็น คะน้าคะน้า คะน้าคะน้า นี่ ครับทุกคน
แม่แม่คนเผาแม่มีน้ำตาลสอนน้ำตาลว่าตรงทำแบบนี้
นั่นเป็นผักชีจีนครับทุกคน นี่ฝั่งนู้นจะเป็น
เฮ้ย เดี๋ยวจะสั่น
อันนี้ห้อยเอาไปขายบ่แม่จังได
น่ากิน
อ๋อห้อยกิน
จังว่ามันหาแก้ว่าดีว่า
นี่กำลังออกดอก
มันมันที่ละเอา
เอาไปผัดน้ำมันหอยเนาะ
ใครเราหัวหาย
อืม
ใจเพื่อนเราเราจะตี เราจะซ้าย
ไม่ได้กินอ่ะ
หรือว่าเดือดดีดง
นี่กำลังออกดอก ไปรดผักเลย
เดือดเดือดดีดง เดือดดีดงเดือดดีดงดีดง ดีดงดีดงดีดง ดีดง
ไม่โดดดีดงอะไร <laughs> ไปไปตักน้ำมารดต่อเลยสอง
ดีดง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 
เออเออนั่นแหละโดดดีดงไปแล้วไปดูฝั่งนู้นก่อน นี่มะเขือเทศเนาะ
จับดีๆจับดี
นี่ก็เด็กๆก็ตักรถมารดครับทุกคน อันนี้คือสวนล่างครับมีสวนบนอีกสวนหนึ่ง อ่า รถที่อื่นด้วยสลับกัน อืมได้เล่นน้ำเลย อ่าอ่ะอ่ะอ่ะ
จับดีๆจับดีๆอย่าให้สั่น
อ่ะ อ่ะ อันนี้เป็นผักกาดขาวครับ
เขาแม่น้ำตาลสอนมาแบบนี้
อันนี้มัน
แม่คนพา
กำลังเริ่ม กำลังเริ่มโตครับยังไม่เข้า ยังไม่ห่อยังไม่ห่ออ่ารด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  อ่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งเด็กครับเด็กเด็กรดน้ำครับ
แม่คนเผา
เอาคะน้าด้วยคะน้าด้วยเนี่ยคะน้าเนี่ย อืม อ่ะเอาเลย โอ้ย
หดดีๆโอ้ยหดดีๆ
เอาดีๆ
โอ้ยแข้งลงเออ
อ่ะ อ่ะ ลูกลูกกับลูกหลานเกษตรกรนะครับไป เล่นน้ำไม่เต็มที่ ไป โอ้สุดยอดไปนี่ครับอันนี้เป็นตะไคร้ครับทุกคน ตะไคร้แต่เหมือนมันกำลัง เกี่ยวแล้วเหมือนมันกำลังออกครับ กำลังแตกใบใหม่ ก็ดูไม่เป็นกอตะไคร้เท่าไหร่อืม ตรงนู้นเป็นแมงลักครับเดี๋ยวไปดูแมงลักนี่เป็นกล้วยนะครับปลูกได้ ตั้งแต่ไม่อยู่บ้านประมาณเจ็ดเดือนนะครับทุกคน เจ็ดเดือน กล้วยนะครับมีกล้วยกล้วยน้ำว้าด้วย มะเขือเทศเดี๋ยวมะเขือเทศออกลูกแล้วเดี๋ยวพาชมมะเขือเทศครับ อืม
ไม่ค่ะฉันไม่ให้ชมค่ะ
นี่ มะเขือเทศครับนี่ เอา มะเขือเทศออกลูกแล้วครับทุกคน ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็เป็นมะเขือเทศ ก็เป็นผัก เออ เอา เอา อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบผักนะ นี่ฝั่งนี้ครับคลิปนี้ก็พามาดูเด็กเล่นน้ำครับทุกคน นะครับบรรยากาศบ้านๆครับข้างทุ่งนา อืม บรรยากาศข้างทุ่งนาครับมีต้นอ้อยต้นตาล แล้วก็น้ำนี่ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับพาทุกคนมาชมวิถีชีวิตเด็กครับเด็กต่างจังหวัด เล่นน้ำรดผักครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ